สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่านไลน์ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูลสกิลของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ ในคลิปนี้พามาชมแนวทางการเล่นของอาชีพ Assassin สาย Sonic Blow กันนะครับ เรื่องแรกคือภาพรวมของ Assassin สายนี้ Assassin สาย Sonic Blow จะสร้าง damage ได้รัวมาก แล้วก็มีสกิลเสริมที่เพิ่มความแรง 100% ด้วย เดี๋ยวให้ดูความรัวของสกิลนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราปิดมอนด้วยสกิลหลายๆรอบนี้นะครับ มันก็จะเสีย SP ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยอาวุธที่จะใช้ได้สำหรับสาย Sonic Blow ก็คือกาตาเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใช้มีดสั้นได้ โดยอาวุธกาตาจะตี monster ขนาดกลางเข้า 100% เท่านั้น ส่วนขนาดเล็กกับขนาดใหญ่จะเข้าแค่ 75% นอกจากนี้สกิล Sonic Blow ในเวอร์ชัน The Ragnarok นี้นะครับ จะสามารถติด Critical ได้ด้วย โดยถ้าสมมติว่าเราอัพ Sonic Blow Level 10 จะสร้าง damage ทั้งหมด 6 hit นะครับ damage ทั้ง 6 ฮิตนั้นอาจจะมีติด cri บ้างหรือว่าไม่ติด cri บ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าค่า luck ของเราหรือว่าค่า cri ของเราเยอะแค่ไหน และนอกจากนี้นะครับความแรงของสกิล Sonic Blow ในเวอร์ชันนี้จะขึ้นอยู่กับค่า AGI เป็นหลักนะครับ โดยถ้าเราดูคำอธิบาย Sonic Blow นี่นะครับจะมีคำอธิบายตามนี้ที่เวล1จะสร้าง damage ตามค่า AGI 60% แล้วก็ Attack เนี่ย 130% เมื่อเราอัพเลเวลสกิลสูงขึ้นนะครับ damage ตามค่า AGI จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ damage ตามพลังโจมตีกายภาพจะเปอร์เซ็นต์ลดลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นจึงอนุมานได้ว่า damage หลักของตัว Assassin สาย Sonic Blow นี่นะครับจะมาจาก AGI เป็นหลักเลย ต่อมาเป็นการอัพค่า status ผมแบ่งเป็น 2 phase ก็คือ phase แรกตอนเป็น Thief นะครับแล้วก็ phase ตอนเป็น Ass phase ตอนเป็น Thief เราจะยังไม่มีสกิล Sonic Blow ครับดังนั้นก็เล่นตีปกติไปก่อนแล้วก็อัพค่า Strength แล้วก็ AGI ผสมกันก็ได้ แล้วเดี๋ยวพอเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin แล้วเราก็ทำการ reset status นะครับแล้วก็อัพ AGI เป็นหลัก ซึ่งค่า AGI อย่างที่บอกไปก็คือจะได้ damage ของสกิล Sonic Blow แรงขึ้น แล้วก็อัพค่า luck ด้วยเพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้กับสกิล Sonic Blow นะครับ ดังนั้นคำแนะนำในการอัพค่า status ของแอสสาย Sonic Blow ก็คืออัพ AGI 2แล้วก็ตามด้วย luck 1หน่วยนะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่ยังเป็น Thief อยู่นะครับ สกิลแรกที่เราจะอัพก็คือ Double Attack Level 10 นะครับ เพื่อทำให้การโจมตีปกติของเราในช่วงแรกเนี่ยมีโอกาสติดเบิ้ลมากขึ้น โดยที่ Level 10 จะมีโอกาสติดเบิ้ล 30% นะครับ จากนั้นก็ไปอัพสกิล Envenom ที่เลเวล1ก่อนเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Detoxify เลเวล1เราจับ2สกิลนี้เป็นทางผ่านไปสู่สกิล Poison Venom นะครับ สกิลนี้จะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูที่ติดพิษเนี่ยแรงขึ้น โดยตัวศัตรูอาจจะติดพิษจากการใช้สกิล Envenom ก็ได้ หรือว่าจะมาจากการใช้เคลือบพิษตอนเป็นแอดก็ได้นะครับ จากนั้นก็ย้อนมาอัพสกิล Envenom เลเวล10 ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเอาไว้โจมตีและสร้าง damage แรงที่สุด และมีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษ 100%ด้วย ถ้าเกิดเรามี Poison Venom เลเวลเต็มเราก็จะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนพอยที่เหลือก็ไปอัพสกิล Improve Dodge เลเวล7ก็ได้นะครับ เพื่อเอาไว้เพิ่มอัตราหลบหลีก 15 แต้ม แล้วก็อีก1 point เอาไปอัพสกิล Hiding นะครับ เพื่อเอาไว้หายตัวแล้วก็เมื่อโจมตีหลังจากหายตัวแล้วมันจะมีโอกาส stun ได้ด้วย แต่สำหรับใครที่อาจจะเล่นเป็นสาย PvP ไปด้วยก็เอา Envenom ออกไปนะครับ อัพแค่เวล1พอ แล้วก็เอา skill point ไปอัพสกิล Sprinkle Sand หรือว่า Throwing Stone ก็ได้นะครับ Sprinkle Sand จะเป็นการสร้าง damage แล้วก็มีโอกาส 50% ที่จะ stun 1.5 วินาทีนะครับ ส่วนสกิล Throw Stone ด้านขวานะครับจะเป็นการโจมตีแล้วก็มีโอกาส stun 1.5 วิเช่นเดียวกัน แต่ว่าสกิลนี้มันไม่ได้เขียนบอกนะครับว่ามีโอกาสติด stun กี่เปอร์เซ็นต์ แถมสกิลนี้ cooldown ก็นานด้วย 25 วินาทีเลยนะครับ Sprinkle Sand อยู่แค่ประมาณ 8 วินาทีเท่านั้นเอง ดังนั้นสรุป auto skill ตอนที่เป็น Thief อยู่ก็คงไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็เน้นโจมตีปกติกับ monster ขนาดเล็กไปก่อนในช่วงแรกๆเพื่อเก็บเลเวล หรือใครจะใส่ Envenom ไว้ก็ได้เพื่อเอาไว้ทำให้ศัตรูติดพิษแล้วก็เราจะได้ตีมันแรงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่เป็น Assassin แล้วนะครับ สกิลแรกที่เราจะอัพก็คือ Kata Mastery ทิ้งไว้ที่เวล1ก่อน แล้วก็ไปอัพ Sonic Blow นะครับ ถ้าเกิด Sonic Blow เลเวล10 แล้วเราจะสร้าง damage ทั้งหมด 6 ครั้ง แล้วก็จะมีความแรงตามค่า AGI แล้วก็ตัวสกิลสามารถติด critical ได้ด้วย จากนั้นสกิลที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งก็คือ Sonic Acceleration นะครับ สกิลนี้จะทำให้ Sonic Blow แรงขึ้นแบบ 100% ก็คือ 2 เท่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไป test สกิลนี้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ยังไม่ได้อัพสกิล Sonic Acceleration นะครับ เดี๋ยวผมลองอัพสกิลนี้เลเวล1จะได้เพิ่มความแรง 100% นะครับ จะเห็นได้ว่า damage เพิ่มขึ้นมา 2 เท่าเลยนะครับ ส่วนสกิลด้านล่างเป็น Advanced Kata Mastery นะครับ ซึ่งผมคิดว่ายังอัพไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นสกิลตอน High Class จากนั้นก็มาอัพสกิล Enchant Poison ที่เลเวล1ก่อน เพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Venom Knife แล้วก็อัพไปที่เลเวล1ก่อนเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Venom Dust นะครับ Venom Dust จะเป็นสกิลระเบิดสร้าง damage เป็นพิษแก่เป้าหมายหมู่รอบตัว โดยเราอาจจะอัพไว้ที่เลเวล1ก่อนก็ได้ เพื่อเอาไว้ใช้งานตอนลงหอคอยหรือว่าลง dungeon นะครับ โดยสกิล Venom Dust ที่เลเวล1จะมี cooldown อยู่ที่ 45 วินาที แต่พอเราอัพเป็นเลเวล5นะครับ จะมี cooldown ลดลงเหลือแค่ 29 วินาทีนะครับ และถ้าเราอัพเป็นเลเวล10 จะเหลือ cooldown เพียงแค่ 9 วินาที และตัวสกิล Venom Dust เนี่ยยิ่งเวลสูง damage ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อย่างอันนี้เป็นสกิล Venom Dust เลเวล1นะครับ จะมี damage อยู่ที่ประมาณ 1,500 แต่ถ้าเกิดผมลองอัพ Venom Dust ขึ้นไปที่เวล7นะครับ จะมี damage ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมฮะ damage อยู่ที่ประมาณ 1,500 1,600 เท่านั้น ดังนั้นอัพสกิลไว้ที่เวล1ก่อนก็ได้นะครับ เราจะได้เอา point มาอัพสกิล Kata Mastery ก่อนเพื่อเอาไว้เพิ่ม damage จากการใช้อาวุธกาตานะครับ โดยที่เลเวล10 จะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อใช้อาวุธกาตาทั้งหมด 74 หน่วยเลยนะครับ จากนั้นก็ย้อนมาอัพสกิล Venom Dust ไว้ที่เลเวล7นะครับ ซึ่งจะมี cooldown สกิลอยู่ที่ 21 วินาทีนะครับ แล้วก็ไปอัพสกิล Enchant Poison ที่เลเวล10 เพื่อเอาไว้เคลือบพิษที่อาวุธนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดพิษมากขึ้น ซึ่งมันก็จะ combo กับสกิล Poison Venom ที่เราอัพไว้ตอนเป็น Thief นะครับ ก็คือถ้าเกิดศัตรูติดพิษจะโดนเราโจมตีแรงขึ้นด้วย โดยในเวอร์ชัน The Ragnarok นี่นะครับ เมื่ออาวุธเราเคลือบพิษแล้วสามารถตี monster ที่เป็นธาตุดิน ลมไฟแรงขึ้นนะครับ แต่พอผมใช้เคลือบพิษแล้วก็ลองไปตี monster ธาตุน้ำเนี่ยมันไม่ได้ตีแรงขึ้นนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทำไมไม่เหมือนกับเวอร์ชัน PC อย่างตัวกบโรดาฟ็อกเนี่ยเป็นธาตุน้ำใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีขึ้นข้อความว่าได้เปรียบ damage นะครับ สำหรับตัวสกิล Enchant Poison นะครับ อีกหนึ่งทางเลือกก็คือเราอาจจะลด point เหลือแค่7 point ก็ได้ แล้วก็เอาไปอัพสกิล Venom Dust ให้เต็มเลเวล10 อาจจะดีกว่าเพราะว่าเวลาเราลง dungeon หรือว่าลงหอคอยนี่นะครับ ถ้าสกิล cooldown มันสั้นก็มีโอกาสได้ใช้บ่อยก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็พูดไว้เป็นทางเลือกให้กับคนที่เล่น Assassin สาย Sonic Blow นะครับ ส่วน auto skill ตอนที่เป็น Assassin แล้วก็จะมีสกิล Sonic Blow ที่ใส่ไว้ในช่อง auto แล้วก็ Enchant Poison ที่เอาไว้เคลือบพิษที่อาวุธนะครับ แต่ว่าสกิลนี้อาจจะไม่ต้องใส่ในช่อง auto หากเราไปตี monster ประเภทพวกธาตุ Shadow ธาตุ Undead หรือว่าธาตุพิษด้วยกันนะครับ ต่อมาแนะนำของสวมใส่ของ Assassin นะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าสาย Sonic Blow เนี่ยก็ต้องใช้อาวุธเป็นกาตาเท่านั้น สายมีดจะไม่สามารถใช้สกิล Sonic Blow ได้นะครับ โดยพลังโจมตีของกาตาก็จะสูงกว่ามีดด้วยนะครับ อย่างเช่นกาตาเวล 40 ก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 401 ส่วนมีดก็อยู่ที่ 237 ส่วนเครื่องป้องกันอื่นๆก็สามารถไป drop ได้จากการลง dungeon พีโอนี่หรือว่าเอ็ดการ์ในช่วงต้นเกมนะครับ ที่จะพูดต่อมาก็คือเรื่องของประดับนะครับ จะมีประดับ 3 อันที่สามารถซื้อได้จากร้านค้า ประดับอันแรกก็คืออันนี้นะครับ ซึ่ง stat ของตัวประดับอันนี้จะบวก level skill Poison Venom นะครับ เป็นสกิลตอนที่เรายังเป็น Thief อยู่นะครับ ซึ่งถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสาย Sonic Blow ก็อัพไว้เต็ม 10 ตอนเป็น Thief ก็ได้ ส่วนประดับอันที่ 2 ที่ซื้อจากร้านค้าได้ก็จะเป็นตัวเข็มขัดอันนี้นะครับ ประดับอันนี้จะมีเอฟเฟกต์พิเศษก็คือจะบวก level skill ของ Sonic Blow บวก2 level เราอาจจะอัพสกิล Sonic Blow ไว้ที่เลเวล8ก็ได้แล้วก็บวกอีก2เลเวลจากการใส่ประดับอันนี้นะครับ แต่ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่ค่อย เพราะว่ามันไม่ได้บวก damage นะครับ มันบวกแค่ level skill เท่านั้น ส่วนประดับอันที่ 3 ที่ซื้อจากร้านค้าได้ก็คือเป็นสร้อยตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะบวก level skill ของ Enchant Poison บวกอีก2 level ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่าประดับที่ซื้อจากร้านค้าของสายอาชีพ Assassin เนี่ยเป็น option ที่บวก level skill ทั้งหมดเลยไม่มีบวก damage เลยนะครับ จึงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นัก แนะนำว่าให้ไปใส่ประดับที่ drop จาก dungeon นะครับ ซึ่งจะเป็นรูป earring แบบนี้ แล้วเราจะได้ลุ้น op ต่างๆ จากการ drop ประดับใน dungeon ด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์จากการตีบวกด้วยนะครับ อย่างเช่นบวก 5 ได้ AGI บวก 5 บวก 7 ได้ Strength บวก 5 แล้วก็บวก 9 ได้ AGI บวกอีก5หน่วยนะครับ ซึ่งทั้ง AGI ทั้ง Strength เนี่ยก็จะทำให้สกิล Sonic Blow ของเราแรงขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำของอาชีพแอสสาย Sonic Blow นะครับ ใบแรกที่แนะนำก็คือกระต่ายขาว Lunatic ซึ่งจะเพิ่มค่า cri แล้วก็ Perfect Dodge ทำให้เรา Sonic Blow แล้วติด cri บ่อยขึ้น กระต่ายขาวเป็นการ์ด tier F นะครับจะหาค่อนข้างง่าย ส่วนการ์ด tier E ที่แนะนำก็จะมีตัวของ Wolf นะครับซึ่งจะเพิ่มค่าพลังโจมตีด้วยแล้วก็ Critical เป็นการ์ดที่น่าหยิบมาใช้งานมากในช่วงต้นเกมนะครับ ใบต่อมาก็คือ Soldier Skeleton นะครับจะได้ค่า Critical เพิ่มขึ้น ซึ่งตั้งต้นได้ cri ตั้ง 6 หน่วยนะครับทำให้เราติด cri ได้บ่อยขึ้นแน่นอน ซึ่งเจ้าตัวการ์ด SS เนี่ยสามารถตีมอนทุกประเภทได้เลยนะครับ ไม่เหมือนการ์ดพวกที่เป็นการ์ดตีเผ่าตีท่าตีขนาดเหล่านี้มันจะระบุเฉพาะ monster ประเภทนั้น แต่ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ในช่วงต้นเกมนะครับ และจะมีการ์ดอาวุธอีกหนึ่งใบที่เหมาะกับแอสสาย Sonic Blow มากก็คือ Mobster นะครับ Mobster เป็นการ์ดที่บวก Critical Damage นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวละครเราเป็นสายโจร จะเพิ่มค่า cri อีก 5 หน่วย แต่ว่า Effect Crit Rate จะคิดแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ สมมติว่าเราใส่ไว้ที่อาวุธ 2 ใบ จะแสดงผลแค่ใบเดียวเท่านั้น ลำดับต่อมาเป็นการ์ดในส่วนประดับนะครับ ใบแรกที่แนะนำก็จะมีคูเก้แล้วก็การ์ดโยโย่นะครับสองใบนี้เป็นการ์ดประดับที่เพิ่มค่า AGI นะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ Sonic Blow ของเราแรงขึ้น ทั้ง2ใบเป็นการ์ด tier E เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ส่วนคูเก้เนี่ยจะได้ค่า AGI เยอะกว่าเมื่ออัพ 7 ดาว ส่วนโยโย่จะได้ AGI น้อยกว่า 1 แต้มแต่ว่าแลกมาด้วยการได้ Perfect Dodge นะครับ ในช่วงต้นเกมก็ไปฟาร์มโยโย่ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะรอฟาร์มคูเก้ตอนประมาณกลางเกมก็ได้ หรือว่าจะใช้การ์ดม่วงเป็นการ์ดโคโบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะได้ค่า Strength แล้วก็ Critical ซึ่งยิ่งอัพดาวสูงก็ยิ่งได้ค่า Strength แล้วก็ Critical เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าการ์ดโคโบจะอัพได้สูงสุดแค่ 5 ดาวเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนการ์ดใบอื่นๆที่จะมีบางใบที่อัพได้ถึง 7 ดาวเลย ส่วนการ์ดเสื้อในช่วงต้นเกมใช้เป็นการ์ดปิกกี้ก็ได้ครับ จะได้ทั้งค่า Strength แล้วก็พลังโจมตีกายภาพ หรือว่าจะไปใส่ตัวของทิปบัคก็ได้ครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า AGI ซึ่งส่งผลให้สกิล Sonic Blow แรงขึ้นโดยตรงเลยนะครับ ทำการ์ดทิปบัคไปเลยก็ได้นะครับ เพราะเป็นการ์ด tier F จะหาค่อนข้างง่ายแล้วก็อัพดาวค่อนข้างง่ายด้วย ส่วนการ์ดผ้าคลุมก็ต้องใช้เป็น Baphomet JR นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า AGI แล้วก็ค่า cri Baphomet JR เป็นการ์ด tier D นะครับ ยิ่งอัพดาวสูงก็ยิ่งได้ AGI เพิ่มขึ้นแล้วก็ Critical เพิ่มขึ้น ตรงสายทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AGI ก็ Sonic Blow แรงขึ้น ค่า cri ก็ทำให้สกิล Sonic Blow ติด cri ได้บ่อยขึ้นด้วย หรือจะไปใช้การ์ด Wonder Man ก็ได้ครับที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวเราเป็น Thief class ด้วยใช่ไหมครับ ตัว Assassin เนี่ยจะได้ค่า flee เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนการรองเท้าแนะนำเป็นไข่หมุนนะครับ เนื่องจากว่าสกิล Sonic Blow เนี่ยใช้ SP ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีไข่หมุนเนี่ยจะได้ปั๊มยา SP ได้แรงขึ้น แล้วก็ประหยัดเซนีในการซื้อยาด้วย หรือถ้าอยากได้ damage ก็ใส่เป็นการ์ดแมงสาบเขียวก็ได้ครับ จะได้เป็นค่า AGI ซึ่งการ์ดแมงสาบเขียวเป็นการ์ด tier E นะครับ หรือถ้าอยากได้ค่า AGI แล้วก็ Perfect Dodge ด้วยก็ใส่เป็นการ์ดแมวดำนะครับ เป็นการ์ด tier E เหมือนกับการ์ดแมงเขียวเลยแต่ว่าได้ค่า Perfect Dodge ขึ้นมาด้วย 0.5% นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ Perfect Dodge ก็ใส่เป็นการ์ดหมาดำก็ได้ครับ ซึ่งจะได้ค่า AGI เท่ากับ 2 ใบที่แล้วเลย แล้วก็ได้ค่า Max HP เพิ่มขึ้นด้วย และถ้ายังไม่อยากได้ค่า HP อีกนะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดชอนชอนก็ได้นะครับ แต่ใบนี้เป็นการ์ด tier D Dog นะครับ แล้วก็ได้ AGI เท่ากัน แถมได้ค่า flee เพิ่มขึ้นด้วย ก็ถ้าเกิดสุ่มการ์ดได้ใบไหนเยอะก็ทำใบนั้นไปเลยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับการ์ดส่วนหัวจะมีการ์ดแคมป์หนูม่วงนะครับ ซึ่งทำให้เราสังหาร monster แล้วปุ๊บ จะมีโอกาสได้ถุงเซนีนะครับทำให้เราเนี่ยมีเงินเซนีมากขึ้น ด้วยตัวเกมมันควรจะฟาร์ม 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งฟาร์ม monster หลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็ยิ่งมีโอกาสได้ถุงเซนีที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน หรือว่าจะไปใส่การ์ดที่บวก AGI ในส่วนหัวก็ได้ อย่างเช่นการ์ด Nightmare นะครับ ซึ่งเป็นการ์ด tier A ซึ่งตัวละครจะได้ความต้านทานสถานะหลับด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือการ์ดโล่นะครับ แม้ว่าการ์ต้าจะใส่ได้ 2 ข้าง แต่ว่าการ์ดก็ยังใส่ที่โล่ได้นะครับ เพราะว่าติดที่ช่อง จะมีการ์ด3ใบที่แนะนำนะครับ ก็คือการ์ดกันขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ กันขนาดเล็กก็คือการ์ดบอสดาบ กันขนาดกลางก็คือออกทูแล้วก็กันขนาดใหญ่ก็คือ Executioner ใส่แล้วก็อัพดาวการ์ดได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ เจอมอนขนาดใหญ่ก็ใช้ Executioner กันขนาดใหญ่ได้เลย ซึ่งการ์ดที่เป็นการกันขนาดใหญ่ในช่วงแรกจะน่าทำมากๆ เนื่องจากว่ามันสามารถกัน damage จาก monster golem แล้วก็ Peony ที่อยู่ใน dungeon ช่วงแรกๆได้ และนี่ก็เป็นการ์ดที่แนะนำทั้งหมดของแอสสาย Sonic Blow นะครับ ต่อมาแนะนำการเก็บเลเวลของ Thief แล้วก็ Assassin นะครับ โดยในช่วงต้นเกมเราจะเดิน quest ไปเรื่อยก่อนจนกว่าจะเวล 30 แล้วถึงจะเริ่มฟาร์มนะครับ โดยตอนที่ยังเป็น Thief เรายังใช้มีดอยู่นะครับ ก็จะตี monster ขนาดเล็กแรงที่สุด ก็เลยแนะนำให้มาฟาร์ม Piggy ที่อยู่ใน map Socket Desert 4 นะครับ โดยตัว Piggy มีเลือดแค่ประมาณ 1,600 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้ลุ้นการ์ดที่ใส่ในส่วนเสื้อ เพื่อเพิ่มค่า Strength แล้วก็ Attack ด้วยนะครับ ใน map นี้มี Super Piggy ด้วยครับ ก็ตีทั้ง 2 ตัวไปเลยก็ได้นะครับ และในช่วงเลเวลประมาณ 30 กลางๆ ถึงปลายๆ ก็มาฟาร์มตัวของมดก็ได้นะครับ map นี้เป็น map Socket Desert 3 นะครับ จะมี monster มดค่อนข้างเยอะ มีทั้งมดแดง มดขาว มดเขียว แล้วก็ไข่มดที่เป็นขนาดเล็ก แล้วก็เราได้ลุ้นการ์ดมดด้วยที่ใส่ในช่วงต้นเกมนะครับ เอาไว้เพิ่มพลังโจมตี หรือหากใครอยากลุ้นการ์ดสีทองก็ไปฟาร์ม Goblin Archer ที่อยู่ที่ map Komodo ก็ได้นะครับ เป็นการ์ดที่เพิ่ม crit damage แล้วก็ crit rate แก่ monster undead แต่ว่าตัว Goblin Archer เป็น monster ธาตุพิษนะครับ ดังนั้นไม่ต้องใส่สกิล Envenom เราก็จะฟาร์ม map นี้หรือว่า map มดที่ผ่านมาเนี่ยจนกว่าจะเปลี่ยน Assassin เลยนะครับ และเมื่อเปลี่ยนอาชีพเป็น Assassin แล้วนะครับ แผนที่ที่แนะนำอย่างมากสำหรับสายแอดก็คือ map Komodo Beach นะครับ โดย map นี้จะมี Mobster ซึ่งเป็น monster ขนาดกลางด้วยนะครับ ตอนที่เราเป็นแอดแล้วใส่กาตาเนี่ยก็จะตีเข้า 100%ด้วย โดยตัว Mobster drop การ์ดสีทองด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่เพิ่ม Critical Damage และถ้าผู้ใส่เป็น Thief Class ก็คือเราเป็น Assassin ด้วยนะครับ ก็จะได้ Critical Rate อีก 5 หน่วยนะครับ และยิ่งอัพดาวสูงขึ้นก็ยิ่งได้ค่า Critical Rate เพิ่มขึ้นแล้วก็ Crit Damage เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งใส่การ์ดใบนี้ไปตีมอนทุกตัวได้เลยนะครับ และต่อมาในช่วงเลเวล 40 กลางๆ ถึงปลายๆ ก็ไปฟาร์ม monster ที่อยู่ใน map Komodo Beach อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าแผนที่นี้จะมี monster ขนาดกลางค่อนข้างเยอะ เราก็จะได้แบบตีเข้า 100% และในช่วงเลเวล 50 ขึ้นไปก็ไปฟาร์มแผนที่โคโมโดก็ได้นะครับ แผนที่นี้จะมีการ์ดสีทอง drop ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตัวของ Kobold Archer แล้วก็ Goblin Archer การ์ดทองทั้ง2ใบเป็นการ์ดที่เพิ่ม Critical Damage นะครับ ส่วน Goblin Archer เนี่ยจะเพิ่ม crit rate แก่ monster Undead ส่วน Kobold Archer จะเพิ่ม crit rate แก่ monster Plant นะครับ หรือจะตีมอนฮาร์ปี้ไปด้วยก็ได้ เพราะว่าได้การ์ดที่สามารถนำไปขายให้กับพวกสาย Wizard Soul Style ได้นะครับ สำหรับการลงหอคอยของ Thief แล้วก็ Assassin นะครับ ตอนที่ยังเป็นโจรเนี่ยจะกำหมัดหน่อยเนื่องจากว่าเราจะไม่ค่อยมี skill ที่ damage แรงๆนะครับ อาจจะต้องดันค่าพลังเยอะๆ หรือว่าใส่ของที่บวกโจมตีเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องตีปกติไปเรื่อย อาจจะใช้ skill Envenom ทำให้ศัตรูติดพิษ แล้วก็เราจะได้ตี monster เหล่านั้นได้แรงขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนตอนเป็นแอดเราก็จะมี skill Sonic Blow แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอชั้นที่มีมอนตัวเดียวก็ Sonic Blow รัวๆได้เลย ส่วนถ้าเกิดเจอชั้นที่มี monster 5 ตัวก็ใช้เป็น skill Venom Dust เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ Sonic Blow รัวๆเหมือนเดิม ซึ่งตัว skill Venom Dust จะทำให้ศัตรูติดพิษด้วยทำให้เรา Sonic Blow ตัว monster เหล่านั้นได้แรงขึ้น และเรื่องสุดท้ายเป็นทิปเล็กน้อยๆของอาชีพ Assassin นะครับ โดยสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเมื่ออาชีพ Assassin ใช้กาตาแล้ว ค่าคีจะคูณ 2 ไหมมาลอง test กันนะครับ โดยค่าคีตัวนี้ผม re status เป็นค่า luck ทั้งหมดเลย แล้วก็มีค่า Critical Rate อยู่ที่ 46 แต้มนะครับ ซึ่งปกติ luck 80 ไม่ได้ crit rate ขนาดนี้ครับ ผมเอา BS มา buff ด้วย ผลลัพธ์ออกมาก็จะเห็นว่า damage ที่ Sonic Blow ออกไปเนี่ยก็ยังมีติดเลขขาวอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่าค่าคีไม่ได้คูณ 2 ในเวอร์ชันนี้นะครับ เพราะถ้าเกิดคีคูณ 2 ตัวละครนี้จะมีคีประมาณ 92% นะครับ ซึ่งน่าจะมีเลขคีที่เยอะมากกว่านี้ และนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นของอาชีพ Assassin สาย Sonic Blow นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ